สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนาร์มัสยิดคนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับก็มีนี่นะครับ อยู่ตรงไหนวะ ติดฤดูกาลใหม่นี่นะครับผมก็ได้มี skin ใหม่เข้ามานะครับเนาะมีสอง skin นะครับมีแชงคูดแล้วก็อุตะนะครับผมบอกเลยว่า อุตะน่ารักมาก แต่ว่าเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วไงเราเล่นแต่แชงคูดนะครับก็เป็นแชงร่างใหม่เข้ามาครับเป็นแชงที่ร่างที่เท่นะครับผมเลยเรียกว่าแชงร่าง secret นะครับ <laughs> มาเราจะทำการแลก skin กันนะ ก็สำหรับใครที่ปั้นไอดีใหม่ๆหรือปั้นไอดียังไงต่ออยู่นะใครที่ปั้นไอดีใหม่ๆเนี่ยมันเอามาแลกเศษแลกอะไรพวกนี้ทำ overboost ดีกว่า แล้วก็ ใครปั้นๆเยอะๆก็แลกสี่ดาวก็ดีกว่าเช่นกันนะครับ ใครที่เพราะว่า skin มันไม่ได้บวกอะไรนะครับคุณผู้ชม ก็แนะนำว่าให้ทำ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปแลกของพวกนั้นน่าจะคุ้มกว่านะครับนะ แต่สำหรับใครที่อยากจะจัด ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมเช่นผมก็ลุยดีครับ มาเราจะมาจัด skin แชงคูดร่าง secret กันนะครับคุณผู้ชม ลุยเลย ฮึบ แชงคูดร่าง secret คือได้แล้วไปยังกล่องของขวัญผมก็ไม่เคยแลกตัวไหนเลยนะเพิ่งจะแลกแชงคูดเป็นตัวแรกนะครับอ๋อมันจะเพิ่มเป็น เอ่อ เป็นฟังก์ชันใหม่ให้กับตัวละครเลยเนาะเออมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนี่หว่า แค่ที่มันให้ดูอะเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงอุ้ย อุ้ย เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะใส่อะเราเบื่อก็ใส่ปกติ เราสามารถเลือกได้เลยครับอืมเรามาดูกันนะ ซึ่งถ้าเอาตามที่ผม ผมชอบอะตัวผมเองชอบนะ ผมชอบ <laughs> อันนี้ผมชอบร่างนี้มากกว่าผมชอบแบบ original มากกว่าเนอะผมชอบในอนิเมะซึ่งมันเป็นแบบ เสื้อสีขาวตัดกับผ้าคลุมสีดำเนี่ยมันดูเท่กว่า <laughs> สำหรับผมนะแต่ก็ ระดับนัดก็ต้องมี secret อยู่ในไอดีอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันในเกมดีกว่านะ พี่โจดำสองตัวเลยว่ะ โอเคนะก็ดูเข้าเกมมาแล้วนะครับสำหรับแชง นี่นะครับเพื่อนเราก็ ดันสีดำเหมือนกันซื้อ skin secret มาเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเคปะ แชง skin secret เพื่อนเดินมาเลยอ่ะ มีเลลี่ด้วยนะครับผมทำให้เราเล่นลำบากนิดนึงเนาะเลลี่ แทงไปก่อนครับเติมฮาคิไปก่อน ขามุสลิไปหนึ่งตัวคือตุยครับผมโรเจอร์โรเจอร์เขียวตุยเลยกดโกรธผมอีก รอแถวรอแถวสองก็ได้ครับแชง เล่นใจเย็นได้เพื่อนเราเข้าไปบวกในธงแล้วก็รอ เล่นใจเย็นไปสไตล์ผมโอ้โหห้าศูนย์แล้วเลย เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ขัดหวังทันด้วย อย่านะเว้ยอย่าอย่า บอกว่าอย่าไง แล้วก็ปักตะไคร้ก่อนจบไปหนึ่งทีอ้าวยังไม่จบอีกเหมือนจะมีคนดึงได้นะครับแล้วใคร slow ทำไมนาย slow จังวะโอ้โหสามหมื่นครับผมติด boost ด้วยนะ ใครบังอาจมาดึงธง อะโถเอ้ย อะไรเนี่ย แชงร่างเก่าเขาร่าง secret กันแล้วครับ คิด มึงจะยิงเพื่อนกู ในเกาะเอลบลับ โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับห้าศูนย์นะครับสำหรับ แชง secret เฮ้ยได้ M ด้วยนะครับแชง secret ได้ M เป็นไงแล้วแชง secret ยืนข้างกันด้วยไง <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ thank you very good.